สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ dungeon พิเศษนะ dungeon ใหม่เราจะดันต่อไป กับผมนาย guardian แล้วก็ลูกทีมทั้งสองคนนะฮะคุณฟรีดอมกับคุณอ้นนะครับ
อ่ะ
คุณอ้นนี่เขาก็เป็นเกย์นะครับใครสนใจติดต่อได้
ลาเมีย ลาเมีย
โอ้โหลานลานมีเสิร์ชมาถึงนี่เลยเว้ย
มันมัน
มึงยังจะตามมาหลอกหลอนอีกเหรอ
เออ ดิแม่งตามมาหลอนถึงที่
ใน มังกรทะเลไม่พอใช่ไหม อีลาเมียเนี่ย เฮ้ยนี่มันด่านเหมือนไอตัวนั้นเลยว่ะ ไอหนอนทะเลทรายอ่ะ
อืมอืม
เฮ้ยเอ็ดเคเฮ้ยนี่มันสร้างอโพนี่หว่าอโพ
หน้าจอมีขึ้นชื่อเฉยด้วยวะ
อุ้ยมอนเยอะมอนเยอะมอนเยอะ ชอบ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  พุ่งไปแม็กนัม แบงยะ ชึบเรียบร้อยโอ้โห
คือ
อะไรวะ
อ่า ยังไงวะ หลายหลายหลายคนนะถามว่า Crusader กับ Inquisitor อันไหนเคลียร์มอนได้ไวกว่า
เฮ้ยกระบองเพชร
คือ ถ้าของพอๆกันเนี่ย ผมว่า
อินควิด
Inquisitor จะเคลียร์มอนได้ไวกว่าถ้าเป็นมอนเลือดต่ำๆ
ถ้าเป็นมอนแบบสูงๆอะแบง
เนี่ย มันกว้างมาก
skill มันกว้างกูว่า เอ แอล อี กว้างที่สุดแล้วล่ะ
ใช่ แต่
เจ้า
damage มันจะไม่ไม่เท่ากันปักเสา
จะแว้นหาพ่อเหรอ
สมัยของ สมัยของ Crusader นะ
แบง
แต่เลือดน้อยๆนี่เลือดน้อยๆมาร้อยเป็นตัวเป็นตัวที่ขอให้บอกเลย
ชิบ
วางแป๊บเดียวตายห่านะ
ขนาดนั้นเลยหรือท่าน
ต้อง ของมันโหดของมันโหดเฮ้ยไม่ใช่ skill สี่ห้ามันคือ skill ห้าสิบ
เฮ้ยโอ้ยนี่มันดง
เมาเมา
ดง
skill สี่สิบห้าของ Inquisitor จะเป็น skill Shock Transition ที่ เมื่อตีมอนสถานะช็อตแล้วมันอาจจะมีโอกาสที่จะช็อตตัวอื่นเบิ้ลแค่นั้นเอง
อ่าฮะ
แต่ก็ก็ถือว่าแรงนะ เพราะมันจะช็อตต่อเนื่องทุกวิ
จริงเหรอจ๊ะ
อืมช็อตต่อเนื่องทุกวิประมาณห้าวิอ่ะ
อ่าฮะโอ้ย ระเบิดอะไรวะ คุณด้อมพูดผิดนะครับมัน skill ห้าสิบนะเธอ
โอ้ยเดี๋ยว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 ทำตัวหนังสือขึ้นโชว์ไว้
กากอะกากอะ
ว่าเขียน
กูของของกูกูไม่ขึ้นกูจะบอกว่าไอ้ด้อมตั้งใจพูด
เดี๋ยวว่าพูด <laughs>
แบง ไอ้สัส โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาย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  ฟุบฟุบแบง
เหี้ย
<laughs>
แดกยานอนหลับไปเรียบร้อยแล้ว
เอ้าแล้วแดกโอ้โหคุณอ้นนะฮะ
อะไรครับ
อ่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับอย่าเก็บของตกพื้นมากินนะครับ <laughs> ไม่งั้นอาจจะร่วงได้เหมือนตาอ้นนะ
แดกอะไรไปอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกระดูกเอ้ย
มันหลับ อ้าวโอ้ยนี่เมื่อกี้โดนตีนิดเดียวหยุดเลยวางพื้น
สัตว์ เพราะว่า Inquisitor มันก็รีเลย์ resist มันก็น้อยอยู่แล้วนะ เพราะว่ามันมันไม่มี strength อะ แล้วท่ามันก็น้อยอีกเหรอวะ
แต่อ้นของเต็มนี่หว่า
เออเก็บเข้าลูกหมาของพี่
แต่อ้นเป็นคนแปลกๆนะขนาดช่องเก็บของ เปิดครบทุกช่องคลังกิวเปิดครบเอ้ย
อ่ะฮะ
คลังส่วนตัวเปิดครบ มันก็ยังของเต็ม <laughs> มึงจะเก็บเชี่ยอะไรใหญ่ๆวะ
แต่อ้นไม่แปลกได้ไงแต่อ้นมันเกย์
ฮะ
อ้นอ้นมันเกย์ ไม่เห็นหรอมันมันไม่พูดอ่ะเพราะว่ามันเป็นความจริงเว้ย
เออหมอถึงไม่เถียงเนาะ
เออแล้วเถียงไปทำไมในเมื่อเป็นความจริงจริงวะเพื่อนๆ
เอ๊ะเดี๋ยวมันมีชะง่อนอะไรเนี่ยอุ้ยอ๋อมีกล่องเพียบเลย
ช่าง ช่างงอน มึงเรียกช่างงอนเหรอวะ
ไม่รู้จะเรียกอะไรอ่ะมันมีช่องมันมีช่อง
ไอ้เหี้ยช่างงอน
เอ้าแล้วมึงเรียกว่าอะไรอ่ะกูไม่รู้
ฮะ รู้ดิสัตว์ก็จบแล้ว
อ๋ออ๋อกูเห็นมันคุยกูดู minimap ไง
มีรู
ไอ้ห่า
ไม่เนี่ยมันมีติ่งๆออกไปเนี่ย
กูนึกว่าพวกมึงจะเรียกว่าง่าม
ช่างงอนเลย
minimap เนี่ยมันมีติ่ง
ไอ้เหี้ย
นี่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 
นี่มันอะไรควันขึ้น
เก็บของ อ๋อมันเป็นเอ้ยไม่แน่กล่องราชาอาจจะอยู่ในนี้ก็ได้เนอะ
มีอีกเหรอยังมีอีกเหรอช่างงอนของมึงอะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยช่างงอนไอ้สัตว์
ก็ไม่รู้จะเรียกเฮียอะไรดีวะ
เล่นเอาเป็ดไอ้เหี้ยอ้นเงื่อม
<laughs>
คุณอ้น อ้น
อะไร
เป็นเกย์เปล่า เป็นจริงด้วย
ถาม
ไม่มีใครได้ยินเสียงมึงหรอกเสียงสู้ดังดังที่หมาย แบง เย้ เชี่ยวัวนี่แม่งก็เดินไปเดินมา เหี้ยพ่อมึงทำรถเอ้ย เฮ้ยอะไรวะ เอ้าตัวไฟ what the fuck
เฮ้ยน่าจะเป็น mini boss นะน่าเป็นรองบอส
อยู่ไหนอะหาไม่เจอโอ้ยเยอะว่ะเยอะมากอะชอบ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 มันเยอะหัวเชียว
เพราะบอส
บินไปเลยแม่งน้ำ
เออ เออ
แบก
ลืมเสริมลืมเสริม skill วางพื้นอีกอย่างหนึ่ง ใครที่ดูรูปเห็นผมทำ combo ได้เป็นร้อยเป็นพัน combo นั่นน่ะ skill เฮียเนี่ยแหละ
จริงเหรอจ๊ะโอ้ยตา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 ย โอ้ยสัตว์ เชี่ย เชี่ยนี่ หัวจะหมดวิบฟังพี่อ่ะ ไอ้ เหนื่อย
อะไร โอ้โหแต่โอนได้ร้อย <laughs> เนี่ยมันโลอะไรวะ
เออต้องขอบอกก่อนนะว่าคนที่เป็นสาย
มันคืออะไร
tank เนี่ย
มันเป็นของชื่อขาวแต่ต้องโลเฮ้ยมารอบัฟก่อน
บัฟอะไรอ่ะ จำเป็นเหรอวะ
มึงมึงไม่จำเป็นหรอกนะ
บอกก่อนนะว่าคนที่เป็นสาย tank เนี่ยคะแนนจะไม่มีนะแต่ระบบนี้ก็ทำให้คนไทยบ้าๆบอนะ
อืม
อีลาเมีย
คืออย่าไปสนเลยอย่าไปสนเลยตีแม่งเถอะเอาให้ผ่านดันก็พอละ
มันก็แค่คะแนนไม่ใช่เหรอ
เออเอาให้ผ่านดันที่ไวที่สุดก็พอละ
มานี่อุ้ยเจอผีเจอผีเสียบ
แต่แต่เรา
กูเจอผีเสียบ
เราก็ยังไม่รู้ว่าของตอบแทนมันคืออะไร
ผีเสียบ อุ้ยผีเสียบอีกแล้ว ไม่ติเหมือนลาเมียเลยเฮีย ปล่อยพายุด้วยอีเฮียลาเมียชัด ไอสัตว์มึงมาเกิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
มันชาร์จพลังอ๋อมันอยู่หลังบ้านบาเรียเนี่ย
เอาไปเข้าเข้าไงอะ
เข้าไปไม่ได้อ่ะ เข้าไม่ได้อ่ะเฮ้ยอะไรเนี่ยนับถอยหลัง
มัน คืออะไรอะ
เฮ้ยโน่นโน่นโน่นเฮ้ยเสานู้นมีกิ้งก่าเกิดออกมา
แล้วไงต้องฆ่าเหรอ
ไม่รู้ดิต้องฆ่าเปล่า
แล้วทำไมเสามันขยับไปด้วย
ก็ตีเสาได้ไงตีเสาได้ไง
เอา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 อะไรวะ
โห อ๋อถ้าตีไม่ทันในเวลาดูดิมันปล่อยมีดออกมา
หมายถึงตีกิ้งก่าหรือว่าตีเสา
ตีเสาตีเสาน่าจะตีเสา
ไม่เหมือนในในเรือเรือเรือจะระเบิดเงี้ยตีกิ้งก่า เอออะไรอย่างเงี้ย
น่าจะตีเสาเพราะเพราะเสาเสาแตกได้อะดูดิเสาแตกไปแล้ว
แบง
แต่เราตีช้าไป
โอ้ยสัตว์นี่ วู้ชับ ว้า วู้ฮู้ แบง เฮ้ยอีกแล้วอ่ะ
นี่นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วเสาไหนวะเสาไหนวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเสากลางเสากลางเสากลาง
เสากลางไหนอ่ะโอเค อัดฟิตี้บอลแม่ง วู้จ้า
มึงบอกกับวิธีมันแต่กูได้ยินเอลิเมนทัล
กับที่บอล กดผิดมันอยู่ใกล้กัน
อ๋อเนี่ยเสาแตก
เสาแตกก็ไม่โดน damage รอบตัว
เสาแตกมันจะไม่ใช้ท่า มันจะไม่ใช้ท่า
เฮ้ยมันอะไรกันวะ มันช้าอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พายุเอาเยี่ยแม่งอมตะนี่หว่า มันช้าพายุเมื่อกี้มันเป็นอมตะด้วย
เออเหรอ
นี่เสาสุดท้ายแล้วเสาสุดท้ายแล้ว
วัด แบง เอาเลยเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งเร็ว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  เยี่ยม เอาไปแดก
อุ้ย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 
เฮ้ยพายุมันปั่นมันปั่นนี่ไงสะท้อนน้ำเห็ดรัวรัวรัว ในบอสมังกรเหลืองมันมันมันไม่มีท่าอย่างงี้นะ
ไม่มีไม่มี
เพราะมังกรเหลืองไม่ตีอย่างเดียว
โอ้จบแล้วจบแล้ว
เยี่ยมครับ
เออเฮ้ยถามเกาหลีให้ละ
ถามว่า
ว่า
ไอ้ใบที่ถามที่เรา ที่ได้มาแล้วกดกันนั่นน่ะคืออะไร
อ่าคือ
มันเป็น quest
quest อะไรอ่ะ
quest อะไรอ่ะ
มันเป็นใบ quest คลิกขวาแล้วมันจะมี quest เด้งขึ้นมา
อ้าวเหรอ
อืม
แล้วไปทำทำมาได้อะไร
ทำแล้วมันจะได้เหรียญ
แล้วเหรียญเหรียญอะไรวะ
เหรียญอันนี้เดี๋ยวผมต้องถามเพื่อนเกาหลีอีกทีว่ามันได้อะไร
เหรียญอะไรวะ
อ่าฮะ อ๋อเหรียญไอ้นั่นปะ เหรียญเอาไว้แลกกล่องไอ้นั่นอะ
กระต่ายเงิน
ไพโลล่า
เยส ไม่น่าใช่อ๋อเป็นเหรียญเหรียญที่เป็นขอบขาวไง
อ๋อเหรอ ก็พบกันใหม่อีกดันหนึ่งนะจ๊ะก็โอกาสต่อไปนะครับเพื่อนๆ
อ๋อนี่จะอัพแยกกันเหรอ
<laughs> ยากดีครับ ถูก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 ต้องนะครับแบบเดี๋ยว